เต็มกล่องเต็มชุดเลยนะฮะท่านใดที่ถามหานะครับผม หายากครับแต่หาได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆทท่านนะครับและสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยนะฮะตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ปทุมธานีนะฮะเป็นร้านกาแฟแห่งหนึ่งครับผมก็นัดรับพระกับพี่ท่านหนึ่งนะครับแต่พี่เขาไม่สะดวกถ่ายนะฮะไม่สะดวกอัดคลิปนะครับ ก็เลยต้องอัดคนเดียวไปก่อนนะฮะ วันนี้นะครับก็มารับพระวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรุ่นนะครับพันล้านสองชาติการร้อยปีนะครับนี่ ได้มาเต็มกล่องเต็มชุดเลยนะฮะท่านใดที่ถามหานะครับผม หายากครับแต่หาได้นะครับ นี่จะมีเหรียญอะไรบ้างนะฮะมาชมนะครับผม อันดับแรกนะฮะก็จะเป็น เหรียญเงินลงยาแดงนะครับ ตามนี้เลยครับเงินลงยาแดงนะฮะ ส่วนที่คนถามมาเยอะนะครับ นี่ นี่เลยฮะ ทองแดงลมดำนะครับ ทองแดงลมดำ ก็จะมีอัปปาก้าด้วยนะครับ อัปปาก้า นี่ นะครับ อัปปาก้าสองเหรียญ อัปปาก้าสองเหรียญครับผม ลมดำ สองเหรียญนะครับ ทองทิพย์ สองเหรียญ ชุด สาม เค นะครับ ชุดหนึ่งก็จะมีสามเหรียญนะฮะ สาม เค นี่ครับ สาม เค สามเหรียญนะครับ แล้วก็ กระไหลทองลงยานะครับ แดงน้ำเงินนะครับสองเหรียญชุดนี้ สุดท้ายก็จะเป็น เหรียญจี้หัวใจนะครับ นี่ จี้หัวใจนะครับ ชุดนี้นะฮะได้มาเต็มชุดเลยนะครับ ก็หมดแล้วหมดเลยนะฮะหมดแล้วหมดเลย นะครับ หายากแล้วนะฮะราคาโอ้โหแตะต้องไม่ได้ครับ ก็ที่พี่เขาแบ่งปันนะครับพี่เขาจะเอาเงินไปผ่าตัดไทรอยด์นะฮะแล้วก็ช่วงปีใหม่ต้องใช้เงินด้วยครับใช้เงินเยอะนะฮะ ช่วงปีใหม่ช่วงนี้ พี่เขาก็เลยต้องมาปล่อยนะฮะ ก็ ที่ เหรียญแจกของขวัญปีใหม่นะครับนี่เดี๋ยวผมส่งแน่นอนครับแต่ตอนนี้ผมสั่งซองอยู่นะฮะซองกันกระแทกบับเบิ้ลให้อยู่นะครับ ตอนแรกจะแจกยี่สิบท่านก็ เกินมาห้าท่านนะฮะเป็นยี่สิบห้าท่านนะครับ ส่งแน่นอนครับนี่ ส่งแน่นอนอที่อยู่ก็ผมก็มีแล้วจดไว้แล้วนะครับที่อยู่ นะครับสำหรับเหรียญ รวยพันล้านสองนะครับ ท่านใดสนใจนะฮะ add ไลน์มาเลยครับ ไม่ว่าจะไลน์เบอร์โทรนะฮะ ท่านใดที่มีแล้วก็ สอบถามกันมาเยอะนะครับ ส่วนท่านใดที่ add ไลน์เข้ามานะฮะผมยังไม่ตอบก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะฮะเที่ยวปีใหม่นะครับ หลังจากไม่ได้เที่ยวมานานแล้วฮะโหเป็นปีสองปีแล้วนะครับ ติดโควิดนะครับ ปลดปล่อยบ้างนะครับ ช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้ตอบไลน์ท่านใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ตอบทีหลังนะครับ ไล่ตอบทีหลัง ส่วนท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ เหรียญรวยพันล้านนะครับ หาได้แต่หายากนะครับผมก็ท่านใดรีบๆหน่อยนะฮะหรือจะรอให้ราคามันขยับกว่านี้นะครับ อันนี้ผมก็ได้ราคามาแรงเหมือนกันนะฮะแต่ จะพยายามให้ราคา เอฟ ซี ทุกท่านแบบแบ่งปันนะครับ นี่นะฮะ add ไลน์นะฮะให้ทุกท่านนะครับ ติดตามในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ